S20 Series เปิดได้ ตัวนี้เปิด EIS ไม่ได้ แต่เปิด EIS ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปมี Super Steady นะครับ OIS อยู่ในเลนส์เลย ฉะนั้นเวลาคุณถ่ายเนี่ย แน่นอนครับ เลนส์มันจะกว้างกว่าอยู่แล้ว สวัสดีครับพบกับการแกะกล่องพรีวิวอีกแล้วนะครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น S10 Lite นะครับ ต้องบอกกันว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดเขาเรียกว่าดีมากนะของ Samsung ราคาประมาณ ผมได้มาประมาณ 14,400 กว่าบาท คิดว่าน่าจะมาเป็นเครื่องหลักแทน S20 Ultra นะครับ แกะครับแล้วมาดูกันว่ามันอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรมาใหม่บ้างนะครับโอ้ในกลุ่มบอกมันอัพนู่นอัพนี่มานะครับก็อย่างที่บอกฮะแบรนด์นี่ก็ไม่ทิ้งกันนะครับอัปเดตอะไรได้ฟีเจอร์ใหม่หรือว่าโหมดใหม่ๆของรุ่นพี่ที่เขาทำชื่อชั้นชื่อเสียงไว้ก็ได้นะครับแกะออกมานี่เป็นสีดำนะครับกล่องก็จะคล้ายๆ S10 เลย นี่ เครื่องศูนย์ไทย แกะ ชื่อถ้าใครอยากเล่น CPU แรงๆนะครับปีนี้ CPU Snap 865 มันเปิดมาราคาสูงนะครับก็ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างคุณซื้อรุ่นนี้ก็เล่นได้อีกนานนะครับเพราะว่า Samsung เขาก็อัปเดตเพราะว่ารุ่นนี้ออกมาประมาณเดือนมกราเองอันนี้มันก็กว่าเขาจะวางขายกว่าจะมีของก็พอดีอ่ะนับบวกลบกันก็น่าจะประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับถ้าซื้อแบบลดราคาหน่อยก็ประมาณ4เดือนที่แล้วคนใช้ไปก็ยังโอเคอยู่นี่แกะออกมาเป็นสีดำนะครับ ฟึบใครที่ไม่อยากซื้อ S10 ตัวใหญ่นะครับเพราะว่ามันไม่มีชาร์จเร็วก็คุณก็ซื้อตัวนี้ได้นะครับน้ำหนักเบาด้วยจอ 6.7 เบาแค่180กว่ากรัมเองนะครับแบตตั้ง 4,500 แล้วก็แบตอึดด้วยนะครับจริงๆตัวนี้ที่บอกว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งของ Samsung เพราะว่าเขาใช้ Snapdragon คือซอฟต์แวร์อะไรมันดีอยู่แล้วครับมันติดอย่างเดียวคือบาง CPU ที่เขาใช้เนี่ยแบบ Exynos มันร้อนแล้วมันเล่นเกมไม่ดีนะครับผมบอกเลยว่าถ้า Samsung ใช้ Snapdragon ผมบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นที่โคตรดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับถ้าจะหาราคานี้หาชื่อชั้นแบรนด์ขนาดนี้และราคาแค่ประมาณ 14,000 ครับผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วแหละสำหรับใครที่ชอบ One UI อ่ะอันนี้ อุปกรณ์ในกล่องนะครับมีที่ชาร์จแบบ 25 วัตต์มาให้อันนี้ไม่ต้องตกใจว่าแบรนด์อื่นจะให้เป็น 40 หรือเป็นอะไรมานะครับแต่อัลกอริทึมเขาเอาเป็นว่าถ้าชาร์จไวภายในไม่ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มเนี่ยมันโอเคแล้วมันเร็วมากแล้วนะครับแล้วก็มันก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่จริงๆวิศวกรเขาคิดมาแล้ววิศวกรไทยแกะมาไม่มีอะไรนะครับมาดูฟึบตัวนี้เป็นสาย Type C นะเก็บเอาไปครับไม่ได้ใช้ครับผมเก็บเอาไว้ในกล่องแล้วก็เป็นหูฟังแบบน่าจะเป็น Type C นะครับ มีจุกหูมาให้ด้วยแล้วก็หูฟังเป็น Type C นะนี่ก็ตัวนี้มันจะไม่เหมือน Note 10 Lite นะครับ Note 10 Lite เนี่ยฟังเขาจะเป็นแจ็ค 3.5 ใช่ไหมแล้วก็ S10 Plus หูฟังมันจะเป็นแจ็ค 3.5 ตัวนี้ก็คือตัดออกแต่ตัวนี้จะมีฟังก์ชันซูมเสียงฟังก์ชันซูมเสียงแบบ Note 10 Plus แต่ก็จะมาในรูปร่างแบบตรงนี้นะครับแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันได้อะไรมากมายนะครับถ้าต้องการจอใหญ่ๆสวยๆเนี่ยคุณจัดไปได้เลยเพราะว่าจอเขารองรับ HDR10 Plus ด้วยนะฮะเป็นจอ Super AMOLED Plus ซึ่งผมเอามาเทียบกับ Dynamic แล้วถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสเรื่องการไล่เฉดสีนะครับผมบอกเลยว่ามันแยกแทบจะไม่ออกความสว่างก็ดีมากมันจะดีกว่า A71 มันจะเห็นชัดเลยว่ามันจะจอมันจะดีกว่า A71 A71 จอสวยแล้วนะแล้วก็อันนี้เป็นเคสซิลิโคนนะครับจากยันฮีไม่ใช่ผลิตแถว China นั่นเองแล้วก็เป็นบางๆแบบนี้มี texture จุดๆให้มาเลยเดี๋ยวเรามาดูครับตัวเครื่องนี่ด้านข้างนี่ก็เขาซีลมาอย่างดีเนาะเดี๋ยวเราจะแกะออกนะครับนี่ลอกออกมาเลยครับปึ๊บ สีหลังนี่เป็น Prism Black นะครับ สีน้ำเงินตอนแรกก็สีน้ำเงินก็สวยนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้เป็น 48 ล้าน Super Steady OIS คือตัวนี้ไม่ต้องเปิด EIS ใครที่รำคาญ EIS นะ เวลาไปถ่ายกลางคืนที่มันจะชอบซ้อนซ้อนนะ ตัวนี้ไม่ต้องเปิดเลยครับ ให้มันทำงานในตัวเลนส์มันเองครับ ไม่ว่าคุณจะถ่าย Full HD หรือ 4K ครับ ผมบอกเลยว่า 4K ของเขามีคุณภาพสูงเพราะว่ามันไม่ต้องเปิด EIS ช่วย มันเป็น Super Steady มันเป็น OIS ในตัวเลยนะครับ คุณสามารถถ่าย 4K แบบ OIS แบบสวยๆ ดีๆ ได้เลยอะตัวหนึ่งนะครับใน rate ราคาเท่านี้ ราคานี้คือต้องอวยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ซัมซุงด้วย แล้วก็ใช้ Snap ตัวดีด้วย กล้องก็ได้อานิสงส์จากรุ่นพี่แบบอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ คุณอย่าไปดูสเปคกล้องมันมากนะครับ ว่ามันแบบใช้ 64 เป็นร้อยอะไรล้านนะครับ ขอให้มันถ่ายดีถ่ายแบบเอาที่คุณชอบอ่ะก็พอนะครับ เอาแบบให้มันกลมกล่อมอ่ะแกะออกมาลอกมาหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบโค้งๆแบบนี้ เนาะสวยดีนะ มันจะแบบมันยังเงาเงามันเป็นสีแบบกลมๆหน่อยๆนะครับกรมท่าเข้มๆ เป็นสีดำนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้มีเลนส์ ultra wide แบบ 12 ล้านพิกเซล เป็น gen ใหม่เลยนะครับ แบบเป็น gen แบบ gen ใหม่ๆอ่ะ มันจะมีซอฟต์แวร์ optimize ตัวใหม่ มันจะไม่ใช่ตัวเดิมที่เป็นพวก 16 ล้านนะ เป็น gen แบบออกมาใหม่ เลนส์ macro นะครับ เอาไว้ถ่ายพระถ่ายดอกไม้ ถ่ายแมลงได้นะครับ 5 ล้านพิกเซลให้มาเลยเนาะ ตัวนี้จะไม่มีเลนส์ depth นะครับ เลนส์ depth sensor เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอ แต่ว่าเดี๋ยวดูซอฟต์แวร์ว่ามันทำดีแค่ไหน เรามาดูกันว่ามันอัปเดตไปดีสักแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีไมค์1ตัวเห็นไหมไมค์ตรงนี้น่าจะมี 2 ตัว แล้วก็มาไมค์ข้างล่างตัวหนึ่งลำโพงเดี่ยวนะครับ ไม่ใช่สเตอริโอนะครับผมเดี๋ยวแกะกันให้ดู แกะครับฟึบนี่เป็นไฮบริดนะครับ แต่ก็ยังใส่ SD card ได้นะ ก็ถือว่าดีนะครับ จอติดฟิล์มมาแล้วจ้า ดีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยเปิดเครื่อง ผมว่ากล้องข้างหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ กับโลโก้ที่เขาใส่มาแบบนี้ แล้วก็ใครที่ชอบจอที่ไม่โค้งนะครับ คุณจัดไปหาฟิล์มติดง่ายๆนะครับ แล้วก็จอไม่ต้องลั่น ตัวนี้ทำมาให้แล้วเป็น Snapdragon 855 ด้วยนะครับ RAM 8 Storage 128 เนาะ มาเริ่มกันเลย จอสวยมากนะ เป็น Super AMOLED Plus นะครับ Feeling การ touch เสียงสั่นต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็เคสแบบนี้น่าจะยุ่ยๆนะ ถ้าใช้ไปเป็นสักแบบ 4-5 เดือนนะครับ น่าจะยุ่ยๆ แล้วก็แถมมาครบมาไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มนะครับ ครบหมดเลย หูฟังอะไรมีให้หมด มีสแกนนิ้วมือบนหน้าจอด้วยนะ สแกนใบหน้านะครับ แต่เห็นว่าลายนิ้วมือมันสแกนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนว่าไม่ค่อยติดปะ ตำแหน่งมันก็จะอยู่ล่างๆหน่อยๆนะ อ่ะ สแกนเข้าไปครับ อันนี้ก็ถ้าเราล็อกของ Samsung Account นะครับ มันก็จะมีให้คืนค่าพวกแอป พวกเบอร์โทรอะไรต่างๆ นานาได้เหมือนที่เราใช้เครื่องมาก็จะข้ามนะครับตั้งค่าเป็นเครื่องใหม่ไปเลย นี่ก็คือเป็นความสะดวกอย่างหนึ่งเวลาคุณใช้ย้ายจาก Samsung อะไรเงี้ยมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูซอฟต์แวร์เนาะ ตั้งค่าให้เสร็จสิกดเข้าไปฮะ จอสว่างมากๆเลยนะครับ ถ้าใช้ชิปเซ็ตตัวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานนะครับ มาตรฐานมันก็ยังโอเคเดี๋ยวดูดิ มันอัปเดตอะไร 17 แอปใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราดูครับว่าซอฟต์แวร์อัปเดตถึงไหนละ มาละอัปเดตครับผม มีเวอร์ชัน1 พฤษภานะครับ ปรับปรุงความเสถียรต่างๆ นะ ดาวน์โหลดและติดตั้ง อ่ะ เดี๋ยวดาวน์โหลดและติดตั้งก่อน
2,000 years.
โอเคครับ จากการที่เราไปอัพซอฟต์แวร์ล่าสุดมานะครับ Factory รอบนึง แล้วก็ลงแอปต่างๆ นานานะครับ ก็เลยเอามาเทียบกับตัวที่เรามีอยู่ แล้วก็ไปลองถ่ายรูป ลองฟีเจอร์ว่ามันได้แค่ไหนกันเชียวนะครับ กับมือถือเครื่องละ30,000 กว่าบาท อันนี้เราซื้อมา 14,000 เองนะครับอ่ะด้านซ้ายสุดนะครับเป็น S10 Plus นะครับ เป็นสัดส่วนจอแบบเก่าอยู่เป็น 19:9 ตัวนี้ก็เป็นสัดส่วนจอแบบใหม่แล้วเป็น 20:9 เป็น S20 Series นะครับ หรือ S20 Plus นะครับ ตรงกลางอันนี้ก็คือถือถนัดใช้ประจำนะครับ แล้วก็ขวาสุดเป็น S10 Lite นะครับ ต่างกันเนี่ยราคาเนี่ยครึ่งครึ่งเนี่ยนะครับ S20 เนี่ย30,000หน่อยๆนะครับ อันนี้ 14,000นะครับ โอเคไหมแต่ถ้าซื้อได้ก็ห่างกันประมาณครึ่งครึ่งอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งจะซื้อได้ 2 เครื่องเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้สัดส่วนจอแบบเก่า 19:9 เห็นไหมมันจะเป็นยาวขึ้นละ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับใน wallpaper ที่เท่ากัน หลายคนบอกชอบ wallpaper พี่มากเลย เห็นไหมว่ามันจะยาวขึ้นดู นี่มันจะยาวขึ้น แต่ด้วยขอบของ S10 Lite มันหนากว่า Note 10 Plus ไง แต่จริงๆมันแคบกว่านะครับ เห็นไหมแล้วก็จอเป็นสัดส่วนแบบใหม่แล้วนะครับ เวลาเสพโซเชียลมีเดียดูกล้องเนี่ยก็พอๆกับ Note 10 Plus กันเลยทีเดียว อย่างที่ผมบอกไปครับ จอของ S10 Lite มันมีความสว่างที่สูงมากนะครับ แล้วมันก็จะสวยกว่าพวก A71 อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันจะใกล้เคียงแบบพวกตัวท็อปเลย แต่ถ้าเกิดใครที่ไปเล่นไปไล่เฉดดูดีๆเนี่ยมันก็จะสู้พวก S20 Plus ไม่ได้ แต่ถ้าคนใช้ทั่วไปแต่งรูปแต่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ซีเรียสเลยนะครับ เพราะว่าการ calibrate จออะไรเนี่ยใกล้เคียงกันเนาะไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสอันนี้มันแค่14,000เองนะครับ <laughs> ห่างกันทั้งโคตรเยอะ แต่เรื่องการจับถือวัสดุจากที่ผมไปใช้มา มันก็ยังมีรู้สึกว่าเฮ้ยเราจับตัวท็อปมานะ เราจับพวก Note 10 พวกนี้มานะครับหรือแม้กระทั่ง S20 อ่ะอย่างงี้มันก็รู้สึกว่าเออมันพรีเมียมมันน้ำหนักมันดีกว่าจริงๆนะครับตัวนี้มันก็จะแบบว่าเป็นพลาสติกเนาะแต่ถ้าซื้อเคสดีๆมาใส่มันก็โอเคแหละอย่างที่บอกไปความต่างของราคามันยังมีเหตุผลของมันอยู่ทำไมมันต้องแพงกว่ากันอะไรเงี้ยทุกอย่างมันรวมอยู่ในปัจจัยกันหมดนะครับทีนี้มาดูฟีเจอร์ครับของ S10 Lite กัน S10 Lite เนี่ยอัปเดตปุ๊บในฟีเจอร์มาเพียบเลยนะเดี๋ยวมาลอง test เรื่องของUI กันก่อนนะครับมีฟีเจอร์อะไรมาบ้างนะครับแน่นอนนะ Wireless Share มันไม่มีแน่นอนนะครับตัวนี้มันตัวท็อปเนาะ Wireless Share ก็คือการเอานาฬิกาของผมเอาอะไรมาแปะด้านหลังได้แล้วมันจะชาร์จได้นะครับตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับตัวลิงก์กับ Windows ก็มีสแกน QR code นี่ได้อยู่แล้วนะครับใครที่ใช้ Samsung เนี่ยสะดวกมากหมดนั่นหมดนี่ Wireless Charger ไม่มีอย่างที่บอกไป Smart View มีเหมือนกันนะครับควบคุมมาดูหน้านี้ Music Share มีเหมือนกัน Edge Lightning ก็มีนะครับ NFC มีอัดวิดีโอหน้าจอ มีแทบจะเหมือนกันหมดเลย ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยขอบจอเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ อ่ะโอเค มีเหมือนตัวใหญ่เลยอันนี้ S10 Lite 14,000เองนะ มีค่อนข้างครบ เดี๋ยวมาดูดิ ในการตั้งค่านะครับ ฟึบนี่ผมเปลี่ยนตัวฟอนต์อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเป็นฟอนต์แบบช็อกกี้นะครับ ผมชอบมากเลยฟอนต์เนี่ย มันดู Facebook แล้วมันดูสนุกอะฟอนต์อันเนี้ยเรื่องจอพุ่งจอภาพ จอภาพมีโหมดมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 120 เฮิร์ตซ์เนาะ อันนี้มันก็ไม่มีอย่างที่บอกนะฮะ Video Enhancer นะครับ อันนี้ก็มีมาให้ในการปรับแบบให้มันแสดง dynamic ขึ้นมาอะไรเงี้ย ตัวนี้ไม่มีเนาะก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ใครซีเรียสไหม ผมไม่ซีเรียสเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไอการสแกนหน้าจอ ตรงเนี้ยผมว่ามันไม่ได้สแกนยากนะถ้าเกิดว่าเราแบบสแกนนิ้วให้มันดีตอนแรกแต่ถ้าสแกนตอนที่มันปิดจอไม่ติดนะครับเนี่ยเอาง่ายเลยนะกดมาอย่างนี้นะครับสแกนเนี่ยมันก็ติด เห็นไหมแต่ถ้าเกิดสแกนปิดจอเหมือนแบรนด์อื่นๆนะผมว่ามันยังไม่ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่คือมันไม่ติดอะ นอกจากจะเล็งดีๆครับ วางนิ้วอย่างเงี้ยโอเคแต่บางทีเราหยิบมาอย่างเงี้ยเนาะเราก็ปึ๊บ เอ๊ะมันก็ติดอยู่นะ มันแล้วแต่นะแต่ผมว่าถ้าปิดจอครับใช้แล้วมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นอกจากจะเคาะมาเงี้ยปึ๊กเปิดใช่ไหม สแกนโอเคได้ก็ปรับตัวกันเอาเนาะปรับตัวกันเอามันมีดีของมันอยู่แล้วอะทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากลองดูนะครับก็คือเรื่องของลำโพงจริงลำโพงมันสู้ไม่ได้แล้วนะอ่ะมาดู โอ้โหเสียงโคตรดีเลยอะ S20 Series โอ้โหเสียงมีมิติมากเลยอันนี้ ใช้ได้อะ ดีอะแต่มิติไม่ดีเท่าเลยอะคนละเรื่องเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้มัลติมีเดียพวกดูหนังดูอะไรเนาะก็สู้ไม่ได้หรอกลำโพงมันไม่ได้นะครับราคามันห่างกันเป็นเท่าตัวนะครับนี้มันเรื่องของกล้องครับเดี๋ยวผมจะดูให้ดูทีละ step เลยวิดีโอเลยผมเน้นมาวิดีโอครับปุ๊บตัวนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะเปิดแบบ HDR ขนาดถ่ายวิดีโอได้นะครับในขณะเดียวกันซีรีส์ S20 หรือตัวท็อปมันเปิดได้นะครับเปิด HDR ถ่ายวิดีโอมันก็จะทำแบบเก็บ Dynamic Range มาดีแต่การที่ไม่มี HDR ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าบางทีเนี่ยถ่ายวิดีโอแบบ HDR มาเนี่ยโอเคถ้าย้อนแสงมันได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายแบบธรรมดาเนี่ยบางครั้งมันเปิด HDR มาทำให้ภาพมันแบนนะครับแล้วมันสีมันไม่ได้เหมือนกล้องดีๆอ่ะคือบางทีมันแบนเกินไปอันนี้ไม่ซีเรียสแต่ว่ามีมาให้ดีดีนะครับแต่ตัวนี้มันอย่างที่บอกมันเปิด HDR ไม่ได้ในการถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเราเลื่อนไปวิดีโอนะครับเห็นไหมมันจะเปิด HDR ไม่ได้ตรงนี้นะครับในขณะเดียวกันพวกเนี้ยมันเปิดได้ ดูนี่ HDR อัตโนมัติ แล้วก็ตัวนี้นะครับอัดวิดีโอกล้องหลังได้สูงสุดถึง 4K 60 frame rate นะครับต้องขอชื่นชมนะครับ S10 Lite ราคา 14,000 อัดได้นะครับมันธรรมดาอยู่แล้ว Snap 855 มันรองรับนั่นนี่แต่สิ่งที่มันไม่สามารถเปิดได้คือความเสถียรวิดีโอแบบ EIS แต่ตัวนี้ครับคุณสามารถอัดวิดีโอกล้องหลัง 1080p แบบ 60 เฟรมนะครับแล้วก็เปิดความเสถียรแบบ EIS ได้ ซึ่งจุดนี้ผมไม่อยากให้มันมองเป็นจุดแตกต่างนะครับ อัดได้ 4K 60 เหมือนกัน S20 Series เปิดได้ ตัวนี้เปิด EIS ไม่ได้ แต่เปิด EIS ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปมี Super Steady นะครับ OIS อยู่ในเลนส์เลย ฉะนั้นเวลาคุณถ่ายเนี่ย แน่นอนครับเลนส์มันจะกว้างกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องหลัง ดูระยะเท่ากันเลย เนี่ย ดูนะฮะ เห็นไหมว่ามันกว้างกว่าเนี่ยมันกว้างกว่า ฉะนั้นมันจะดีกว่าเวลาเราไปถ่ายเนี่ยมันหนึ่งมันกว้างกว่าด้วยแล้วสองเวลาถ่ายตอนมืดเนี่ยมันจะไม่แบบเป็นสั่นๆมันจะแบบภาพมันจะสั่นๆครอบคค่อมๆกันอะเวลาเปิด EIS ในการถ่ายนะครับแต่ detail รายละเอียดเนี่ยก็สู้ S20 Series ไม่ได้นะครับต้องถามใจก่อนว่าใช้แค่นี้พอไหมสำหรับตัวส่วนตัวผมพอถ้าไม่ได้แบบไปถ่ายงานแทนกล้องจริงๆสมมุติว่าลืมกล้องอย่างเงี้ยใช้เนี่ยถ่ายมันโอเคแต่ว่าโอ้โหตัวนี้กล้องมันชัดมากเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ Super Steady มีเหมือนกันนะครับดูรูปตรงนี้ครับปึ๊กกดได้เหมือนกันจึ๊ก จึกฉะนั้นการที่กดได้เหมือนกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะ steady ได้เท่ากันนะครับ ตัวนี้เห็นไหมด้านขวามือ S10 Lite เนี่ยโอ้จะเละไปเลยนะภาพเนี่ยจะแบบว่ามันใช้กล้อง ultra wide เนาะมันก็จะแบบว่า detail มันไปละมันจะวุ้นๆส่วนตัวนี้ครับคมชัดมาก คือจะบอกว่า 12 ล้านพิกเซลเท่ากันนะในเลนส์ ultra wide แต่เลนส์ ultra wide ของ S20 Series นี่คือที่สุดของโลกแล้วแหละ ในการใช้องค์รวมทุกอย่างนะมันจะดีที่สุดละทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง ก็จะเห็นว่าตัวนี้มันวุ้นเลย S10 Lite มันวุ้นเลยในการถ่าย Super Steady ฉะนั้นสิ่งที่ผมเลือกมาใช้ในชีวิตประจำวัน คือผมไม่เปิดโหมด Super Steady เลยผมไม่ใช้เลยดีกว่า คือมันมีไว้มันดีไหมแต่คือชีวิตผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เอาง่ายๆว่าใช้ได้น้อยมากนะครับ Super Steady ผมไม่ค่อยได้ไปผาดโผนตีลังกากินเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยผาดโผนเท่าไหร่นะครับฉะนั้นก็จุดนี้ก็ตัดไปนะครับแน่นอนมันสู้ไม่ได้เรื่องของ detail ทีนี้สิ่งที่ดีของ S10 Lite เลยนะครับคือกล้องหน้ายังเป็นถ่ายได้ 4K นะครับซึ่งวิดีโอถ่ายได้ค่อนข้างออกมาดีลื่นไหลเสียงเก็บได้ดี แล้วก็กล้องหลังได้เป็น 4K 60 frame rate ในขณะเดียวกันบางตัวเนี่ยราคาแพงกว่านี้กล้องหน้ายังได้แค่ Full HD คืออย่างที่บอกครับซัมซุงเนี่ยเขาไม่ได้มาเน้นยัดสเปคอะไรเรี่ยราดมากมาย แต่เขาจะเน้นใช้ได้มาตรฐานเท่ากันเหมือน Apple อ่ะคนอื่นเขาจะบอกว่าคุณมีนวัตกรรมนู่นนวัตกรรมนี้แต่ Apple อ่ะทำนวัตกรรมหรือทำสิ่งเดิมๆให้มันทำได้ดี ให้มันทำได้สุดขีดของมันก่อน อย่าง 4K ของ Apple ใช่ไหมถ่าย 60 frame rate ได้ ถ่ายได้ทุกกล้องสลับไปมาได้หมดอย่างเงี้ยไม่ต้องมาหวือหวาซูมอะไรเยอะแยะครับแต่มันใช้แบบสลับสับเปลี่ยนใช้ได้คล่องตัว ใช้ได้มีความเสถียรภาพ ในขณะเดียวกันบางแบรนด์เนี่ยยัดสเปคมาเยอะแต่เทพอยู่กล้องเดียวกล้อง ultra wide ก็ห่วยและ ultra wide ก็อัดวิดีโอได้ไม่เท่า บางตัวกล้องหน้าก็เป็น Full HD อยู่กล้องหลังก็อัด 4K อย่างเงี้ยคือมันไม่มีความสอดคล้องไม่มีความต่อเนื่องอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นใช้แบบใช้งานทั่วไปซะมากกว่าแต่อย่างเงี้ยเขาทำมาเผื่อไว้เลย บางทีเขาอาจจะลดสเปค CPU แต่เขาไปพัฒนาด้านนี้หมดเลยนะครับคือใช้งานราบลื่นประมาณนี้นะครับอยู่ที่คนเราใช้แล้วกันเนาะใครจะเน้นสเปคเน้นอะไรก็เน้นไป S20 Plus เนี่ยผมจับมาผมเล่นแค่กล้องแค่นี้นะครับเครื่องร้อนละไอ้ตัวนี้ดีอย่างคือมันใช้ snap นะแล้วเครื่องมันไม่ร้อนเนี่ยคือจุดที่มันตอบโจทย์นะครับคือคุณคิดดูว่าผมน่ะซื้อมาเพื่อมาแทน S20 Ultra เลยนะซื้อมาใช้แทนเลยนะถึง S20 Ultra กล้องจะเทพหรืออะไรสักแค่ไหนครับแต่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วต้องมาระแวงเครื่องร้อนอ่ะแล้วเครื่องแบตแล้วมันก็หมดไวนะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับชาร์จก็เข้า 25 วัตต์นะครับแล้วก็อัลกอริทึมในการชาร์จก็ดีแล้วก็ถึงกล้องจะสู้ไม่ได้ครับแต่การใช้งานทั่วไปมันก็ยังโอเคอ่ะมันแบบเวลาเราใช้แล้วแบตมันอึดเครื่องไม่ร้อนมันก็รู้สึกดีตัวเนี้ยร้อนละร้อนเลยนะที่ผมจับ S20 Plus นะครับก็ว่ากันไป ทีนี้โหมดวิดีโอแบบ live focus เขาก็มีมาให้นะคือโหมดวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอ เนี่ยวิดีโอแบบ live focus เนี่ยคุณก็ปรับเอฟเฟกได้เหมือนตัวแพงๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยก็มีมาให้ คือปรับได้เหมือนกันเลย คือมันเป็นตัวที่ถูกอ่ะมันถูกมากนะ แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยมันให้มาเห็นปะอ๋อได้เหมือนกันเลย ที่สำคัญนะครับเขาอัพซอฟต์แวร์มาแล้วเนี่ยมันมี single test มาให้นะครับ นี่ นี่ก็คือแบบถ่ายกดไปเลยคุณไปเจอดาราเจออะไรแบบว่าเร็วๆเนี่ยคุณมาหมดนี่คุณกดอย่างนี้เลยครับกดถ่ายทีนึงครับสาดเลยปืดคือ CPU มันไหวอ่ะเนี่ยสาดสาดอ่ะพอกดพอตัวนี้ก็มี Single Take เหมือนกันนะครับก็คือได้ฟีเจอร์รุ่นที่มาหมดเลยเนี่ยมันก็จะมีพวกประมวลรูปวิดีโอมาให้นี่ผมถ่ายแค่สั้นๆมันก็มีแค่นี้นะครับโหมดกล้องมีอะไรบ้างมี macro มาให้ไงซึ่งไอตัว S20 เนี่ยไม่พวกนี้ไม่มีฉะนั้นคนที่ใช้ macro ด้วยถ่ายมดถ่ายแมลงอย่างเงี้ยถ่ายอาหารใกล้ๆหรือว่าไปถ่ายพระอย่างเงี้ยคุณเหมาะกับตัวนี้เลยนะครับซึ่งตัวใหญ่มันทำไม่ได้มันต้องใช้ซูมแทนซึ่งมันเลนส์คนละประเภทกันนะเนาะมันก็ต้องมาวัดระยะมันต้องมาซูมมาอะไรมันก็ยากบางทีมันสั่นอย่างเงี้ยอย่างนี้คุณก็กดโหมด macro ครับ เจาะใกล้ๆได้เลยครับ macro ทำมาสีดีด้วยนะความละเอียดใช้ได้เลยแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีเลนส์ซูมฉะนั้นเวลาคุณจะซูมนะครับคุณต้องจับแล้วกดค้างนะครับเนี่ยเวลาคุณจะซูมมันไม่มีโลโก้ที่ซูมแบบนี้เห็นไหมคูณ2เนี่ยอันนี้เป็นคูณ3เนาะแต่ปกติมันเป็นคูณ2นะถ้าเหลือราคานี้อันนี้ผมเทียบให้ดูเห็นไหมมันจะไม่มีตัวคูณมันจะยุ่งยากมันต้องกดตัวนี้นะครับแล้วกดค้าง เห็นไหมมันก็จะมีคูณมาให้เนี่ยกดค้างมาฮะ เลือกเอา ซึ่งมันน่าจะทำปุ่มซูมมาให้ผมหน่อยอันนี้มันหงุดหงิดนะครับแล้วก็ด้านบนคุณจะสังเกตว่ามันมีเหมือนกันเลยวิดีโอมี AR Doodle มาเหมือนกันอ่ะก็ AR Doodle ก็มีมาให้ มีอะไรอีกอะอื่นๆมีหมดอะไรที่ไม่มีมั้งอะน่าจะครบนะ Pro Video ก็มีมาให้นะครับแต่ Pro เนี่ยอาจจะไม่ได้ Pro เหมือนตัวพวกนี้มันจะ Pro กว่าเห็นไหม เนี่ยความ Pro ของเขาเนี่ยปรับ speed ได้ปรับ white balance ปรับอะไรตัวนี้ปรับได้ white balance กับ ISO แค่นั้นนะฮะก็โอเคอยู่นะได้แค่นี้นะครับ Pro Video ก็มีมาให้ก็คืออัปเดตคือถ้ามันได้เท่าตัวท็อปก็คนก็คงจะไม่ซื้อหรอกฮะประมาณนี้มีโหมด slow motion นี้น่าจะเป็น 240 fps นะโหมด slow motion เนี่ย slow motion ปุ๊บ ดูฮะ เดี๋ยวผมถ่ายก่อนปึ๊บ slow motion นะ เนี่ยจะเป็น 1080p แบบ 240 fps นะครับ อันเนี้ยใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่าไอตัว 900 นี่ใช้ไม่ได้นะ มี slow มีอะไรมาให้หมดเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็คือโหมด ผมดึงเอามาใส่ด้านล่างหมดละนะครับ ก็เป็นวิดีโอ live focus เนี่ยรูปภาพถ่าย วิดีโอกล้องหน้าจะได้แบบ 4K 30 นะครับ ซึ่งจริงๆ เอาจริง ๆ นะ คนใช้ทั่วไปนะครับ ใช้ 30 ดีที่สุดนะครับ มันไม่เวียนหัวถ้าไปถ่าย Vlog ถ้าถ่าย 60 เวียนหัวตาย ถ่าย 30 พอนะครับ ถ้าเป็นกล้องหลังที่เป็นแบบ ถ้าจะเป็นกล้องหลังที่ใช้แบบ production หน่อยก็ใช้แบบ 60 frame rate ได้ หันหน้าถ่ายตัวเองอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ ก็กล้องหน้าจะไม่มี auto focus ตัวนี้ S10 Lite S10 S20 Series ก็จะมี auto focus ก็จะแตกต่างกัน แล้วก็detail ต่างๆ S20 Series จะดีกว่านะครับในการถ่ายหน้าถ่ายอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูตอนอยู่ในรถนะครับผมขับรถอยู่ตัว S20 Series เนี่ยจะเห็นรายละเอียดเส้นผมเลยว่าเนี่ยมันมีแต่อันนี้จะกลืนไปกับหลังคาเลยนะครับ S10 Lite แต่ว่าถ้าเกิดคุณถ่ายอยู่ข้างนอกอ่ะไม่ได้แบบไปอยู่ในที่แสงมืดแสงอะไรมันเพียงพอแล้วนะส่วนรูปถ่ายนะครับมีโหมดกลางคืนมาให้โอเคมันถ่ายได้ทั้งเลนส์ ultra wide นะครับแล้วก็เลนส์หลักกันเลยทีเดียว อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเลนส์หลักเลนส์ ultra wide ถ่ายได้กล้องหน้าล่ะถ่ายได้ไหมถ่ายได้หมดกลางคืน คือ เนี่ยกล้องหน้าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่ได้หวือหวามากแต่ว่ามันทำมาโดยรวมดีอ่ะวิดีโออะไรทำมาดีเชียวเนาะใช้แบบผนวกกันรู้สึกโอเคนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ให้มาเยอะมากที่สำคัญผมชอบ Samsung อย่างหนึ่งคือ Samsung กับ Apple เนี่ยเขาจะทำมาก่อนเลยก่อนเพื่อนเลยนะครับเรื่องของการสแกน QR code คือสแกนผ่านอะไรก็ได้อย่างสมมติว่าตอนนี้เรามันมีไทยชนะใช่ปะไม่รู้ชนะหรือเปล่า เราเข้าโลตัสเราเข้าอะไรเงี้ยเราต้องไปเข้าไลน์ใช่ไหมแล้วก็ต้องเปิดสแกนใช่ไหมสแกนขึ้นมาเพื่อจะแบบเช็คอินพื้นที่หรือเข้าตัวสแกนอะไรต่างๆนานานะครับแต่ Samsung เนี่ยอันนี้หมายถึงนะเดี๋ยวนี้มันก็ทำตามๆกันมาแต่ว่ามี Samsung กับ Apple เนี่ยคือใช้สะดวกมากครับก็คือว่าถ้าเกิดคุณไปห้างไปอะไรเนี่ยคุณหยิบกล้องขึ้นมานะครับเนี่ยคุณสแกน อย่างนี้ครับปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นมาให้เลยแล้วคุณก็กดเช็คอินได้เลยนะครับสะดวกเวลาคุณจะออกจากห้างคุณไม่ต้องมาเข้าเมนูอื่นเยอะแยะครับคุณลากกล้องมาแล้วก็จับสแกนเนี่ยคือมันทำให้มันง่ายอะ Samsung Pay อะไรมันจะไม่มีเหมือนตัวใหญ่นะครับการกันน้ำกันฝุ่นนี่คือก็ตัดออกไปเพราะมันราคามันห่างกันครึ่งหนึ่ง wireless charge อะไรพวกนี้ตัดไปแต่ถ้าใครที่ต้องการใช้ CPU แรงๆนะครับ855 เล่นเกมดีในตัวเครื่องที่บางขนาดนี้เล่นในห้องแอร์เนี่ยเล่นเกมดีนะไปเล่นข้างนอกมันก็จะร้อนๆหน่อยแล้วก็กล้องดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับวิดีโอทำมาดีผนวกกันได้ดีอ่ะวิดีโอถ่าย 4K อะไรได้นะครับจอไม่โค้งจอสวยมากๆเลยเป็น Super AMOLED Plus คือผมว่ามันตอบโจทย์อะ Samsung Secure อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับฟีเจอร์อัปเดตมาเพิ่มเข้ามาเยอะนะรุ่นพี่ได้อะไรมันอัพขึ้นมาได้นะครับนอกจากฟีเจอร์บางอันที่มันไม่มีฮาร์ดแวร์ของมันอะมันอัพขึ้นมาได้คือเพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่ซูเปอร์แมนเลยแหละแล้วก็ราคาเหลือ 14,000 อ่ะผมถือว่าตัวนี้นะครับเป็น Samsung ที่ทำมาค่อนข้างจะดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งของ Samsung นะผมไม่เทียบกับแบรนด์อื่นผมว่าถ้าเกิดใครใช้ Samsung อ่ะจะรู้ว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่คุ้มมากต่อให้เทียบกับแบรนด์อื่นก็ยังดีอ่ะเข้าใจปะแต่แบรนด์อื่นก็อาจจะมีสเปคอะไรอันนั้นไปว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าคุณใช้ Samsung คุณใช้อะไรพวกเนี้ยจอสวยๆ touch ดีๆเนี่ยโห touch โคตรดีเลยนะครับเรื่องต่างๆนานาเนี่ยผมว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มมากนะ 14,000 ได้ Snap 855 ตัวเครื่องนี้แบต 4,500 แบตอึดด้วยนะครับแล้วก็กล้องสวยอะไรพวกนี้ใช้ดีอ่ะก็เลือกมาใช้เป็นเครื่องหลักนะครับแทนตัว S20 Ultra มันหนักด้วยแล้วมันใหญ่เกินไปด้วยแล้วมันก็มันร้อนนะครับถามว่ามันดีไหมมันดีสำหรับผมคือมันถูกมากเลยอะราคาแค่นี้เองนะครับมีสแกนนิ้วบนหน้าจออะไรครบหมดเลยก็มาพรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็มาดูฟีเจอร์ว่ามันอัปเดตอะไรตรงไหนไปอยากรู้อะไรนะครับเมนข้างล่างเดี๋ยวผมจะไปตอบให้เดี๋ยวผมจะคือเครื่องมันอยู่ที่ผมอยู่แล้วตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเล่นแล้วก็จะเมนดูสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
Mr. Saxo Beat. Saxo Beat.